สวัสดีครับ เอส เค Smart Farm Smart Garden สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราพาทุกท่านมาที่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ เรามา ทำการ test นะครับ ระบบ Smart Farm นะครับในโรงเรือนหกคูณยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ซึ่งใน โปรเจกต์นี้นะครับ ก็เรา ท่านผอ.นะครับ วิทยาลัยก็ให้เรามาติดตั้งระบบ Smart Farm เพื่อสำหรับปลูกผักนะครับในโรงเรือนนะครับ แต่เป็นการปลูกด้วยระบบ Smart Farm นะครับ ก็วันนี้เราจะมา test ระบบกันนะครับ ซึ่งระบบของเราในที่นี้เนี่ยนะครับ เราก็จะมีระบบ ของระบบน้ำนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองปั๊มนะครับ ปั๊มซ้ายมือนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นปั๊มพ่นหมอก ซึ่งแบ่งสองวาล์วนะครับ แล้วก็ขวามือเนี่ยปั๊ม ครับหอยโข่งมิตซูสีเหลืองก็จะเป็นปั๊มมินิสปริงเกอร์นะครับ ก็คือ จ่ายน้ำนะครับ ให้ผักบนแคร่ แล้วก็ความพิเศษของเราคือเราจะมีระบบ ผสมนะครับ แล้วก็จ่ายปุ๋ยนะครับ ตรงนี้ให้นะครับ ก็ลูกค้าก็เลือกได้ว่าจะเอาแบบระบบ manual นะครับ ก็คือหมุนนะครับ หมุนด้วยมือนะครับ ด้วย ball valve หรือจะใช้เป็น solenoid valve ไฟฟ้า นะครับ ในการเอาน้ำเข้านะครับ แล้วก็จ่ายน้ำออกก็ได้นะครับ แต่ที่นี่จะเป็นระบบ manual นะครับ ก็ในถังปุ๋ยเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเราจะ มีลูกลอย limit นี่เป็นแบบผสมปุ๋ยแบบ manual นะครับ ก็ในอัตราส่วนชั่งตาวัดให้เรียบร้อย แล้วก็มาเทใส่ถังใบนี้ นะครับ เราก็จะมี limit น้ำเข้าด้วยลูกลอยนะครับ สองใบนี้ก็ประมาณสองร้อยลิตร นะครับ ก็จะมีผ้ากรองให้นะครับสำหรับกรองปุ๋ยหรือการพวก กบเขียดอะไรต่างๆที่จะเข้าไปนะครับ เพื่อมันจะอุดตันท่อ แล้วเราก็จะมีท่อเดนน้ำออกตรงนี้ด้านหลังสำหรับในกรณีที่เราต้องการล้างถังปุ๋ยนะครับสกปรก ก็เปิดออกด้านหลังครับ ตรงนี้ระบบนี้เราก็จะมีให้นะครับ ในระบบ เอส เค Smart Farm ของเรานะครับ นี่คือระบบน้ำนะครับ เราก็จะมีการท่อเหลืองนะครับ ก็จะเป็นท่อของพวก ปั๊มนะครับ พวกวาล์วไฟฟ้านะครับ ก็จะวายมานะครับ เข้าที่ตู้ Smart Farm เราตัวนี้ ตู้นี้จะเป็นตู้บัญชาการทุกอย่างนะครับ ก็คือคำว่าทุกอย่างก็คือว่าเราจะมีตัวชุดควบคุมไทยทำนะครับ นะครับ จะมีตัวของ เซ็นเซอร์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไฟระบบจะอยู่ในตู้นี้นะครับ เป็นศูนย์บัญชาการ นะครับ ในตู้นี้ แล้วก็รวมทั้ง Wi-Fi นะครับ ก็จะ standby ไว้ให้ในตู้นี้ นะครับผม โอเค โอเคว่าเราก็จะมีเรื่องของการระบายความร้อน นะครับ พัดลมนะครับ จะทำงานตลอดเวลานะครับ เพื่อระบายความร้อนในในในตู้ control นะครับ ให้ตัว ชุดควบคุมเนี่ยทำงานได้ดี นะครับ จากนั้นเนี่ยไคลแม็กซ์ของเราก็จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะเป็น backup ไฟตู้ Smart Farm ตัวนี้ นะครับผมแล้วก็เราก็จะสามารถที่จะ backup เรื่องของไฟที่จะมาใช้กับปั๊มสองตัวนี้ ได้ด้วย นะครับ โอเคนั้น เราแต่ความสามารถความพิเศษของที่นี่ก็คือ ระบบไฟของเราเนี่ยจะเป็นสองแรงจ่ายนะครับเราจะใช้ตัวของ เอ ที เอส นะครับในการสวิตช์ไฟสองแรงจ่ายนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่า ปัจจุบันเนี่ยจะใช้ไฟของโซลาร์เซลล์เป็นหลักดังนั้นเมื่อระบบเนี่ยตัว เอ ที เอส เนี่ยตรวจจับว่าไฟไม่พอที่จะเข้ามาเลี้ยงระบบก็จะทำการตัดมาเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้อัตโนมัติ นะครับซึ่งผมก็จะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าไฟตอนนี้ที่ใช้กับโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะ ถูกจ่ายมาด้วยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผมจะปิดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็เสมือนว่าระบบเช็คว่าไฟจากโซลาร์เซลล์ไม่พอนะครับเขาก็จะทำการตัดมาใช้ไฟจาก ตัว ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ นะครับระบบก็จะตัดมา ให้อัตโนมัติ โอเค พอเมื่อเช็คว่าไฟโซลาร์เซลล์เพียงพอแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการ สวิตช์กลับมาให้ปกติ นะครับโดยที่การสวิตช์กลับไปกลับมาก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบ Smart Farm นะครับ จะไม่ส่งผลต่อการทำงานของปั๊ม นะครับก็ปั๊มก็จะทำงานอย่างต่อเนื่อง โอเคแล้วก็ตัวข้างนอกนะครับอันนี้เป็นห้องปั๊มนะครับของเรา ข้างนอกเนี่ยก็คือจะเป็นโซลาร์เซลล์ นะครับ นี่ โปรเจกต์นี้คือเราติดหนึ่งแผงนะครับสำหรับ backup ไฟตู้ Smart Farm อย่างเดียวก่อนนะครับ ก็ต่อไปเราก็จะทำการ ติดประมาณแปดถึงสิบแผงที่จะ backup ไฟตัวปั๊มน้ำสองตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็ตัว ถังเราใช้ยี่ห้อดอทนะครับผมรับประกันสิบห้าปี นะครับสองร้อยลิตรสองถังนะครับ ตัวท่อน้ำที่อยู่ในห้องปั๊มนะครับก็จะถูกต่อมาจากข้างนอกนะครับเพื่อดึงน้ำจากถัง สองพัน ลิตรสองถังนี้เข้าไปใช้ในระบบ นะครับ ก็จะมี การท่อสำหรับ เดียนน้ำออกเวลาล้างถังให้ด้วย นะครับนี่คือระบบด้านหลัง โอเค ตัวท่อนะครับเราก็ ท่อเมนเราก็เป็นท่อ พี อี นะครับฝังดินนะครับแต่จุดไหนที่ฝังไม่ได้เราก็จะครอบด้วยท่อ พี วี ซี เพื่อป้องกันการตัดหญ้าโดน นะครับผมอันนี้คือระบบของเรา อันนี้เรามาดู ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับไทยทำของเรา นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ตัวของโรงเรือน นะครับ ซึ่งระยะนะครับ ของตัว โรงเรือนนะครับ อันนี้เดิมก็จะเป็นปลูกผักไฮโดรนะครับอันนี้เป็นระบบเดิมของวิทยาลัย ที่ปลูกขายนะครับที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับอยุธยา ระยะทางจากห้องปั๊มนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ นี่คือห้องปั๊มนะครับ ก็ท่อก็ฝังมานะครับจากจุดที่หนึ่งจุดนี้ ฝังดินมาเรื่อยๆ นะครับ ไปจนถึงโรงเรือนนะครับ Smart Farm ของเรานะครับ เป็นหลังคาทรงกอไก่นะครับขนาดหกคูณยี่สิบสี่เมตร นะครับสองชั้น ระยะทางจากห้องปั๊มถึงโรงเรือนเนี่ยก็ประมาณ ยี่ ประมาณสามสิบเมตรได้นะครับสามสิบเมตรเราก็ฝังเนี่ยขุดฝังกลบมาแล้วก็มาเข้าที่ตัวโรงเรือน นะครับ โอเคอันนี้เราเข้ามาแล้ว ครับ ในโรงเรือนนะครับก็จะประกอบไปด้วยแคร่ปลูกผักนะครับไซส์หนึ่งคูณเก้าเมตร นะครับ ก็คือสำหรับปลูกผัก นะครับ มีทั้งหมดหกโต๊ะ นะครับซึ่งสังเกตว่าที่โต๊ะเนี่ยก็จะมีมินิสปริงเกอร์สำหรับสปริงเกอร์ผักนะครับ เราก็จะเป็นหัว ระฆังคว่ำนะครับ กินน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมง นะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นระบบพ่นหมอก นะครับสี่ทิศทาง ของเนเตอร์ฟิล์มนะครับ สังเกตว่าระบบ นะครับมินิสปริงเกอร์ก็จะถูกควบคุมด้วยเซ็นเซอร์นะครับ วัด ความชื้นในดินตัวนี้ โอเค ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็จะคุมสปริงเกอร์ สามแค่หน้า นะครับคุมการจ่ายน้ำสำหรับ สามแค่หน้านี้ นะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์ตัวที่สอง นะครับ ก็จะคุม จ่ายน้ำสามแค่หลัง โอเค แล้วก็ส่วนพ่นหมอกเนี่ย ก็จะมีตัว เซ็นเซอร์นะครับ วัดอุณหภูมิความชื้นในอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวตัวหลังนี้จะ คุมพ่นหมอก สามแค่หลัง นะครับสามแค่หลัง นะครับสามแค่หลังนี้ โอเค และส่วนโซนด้านหน้าก็มีเช่นกันนะครับ คือตัวนี้ ก็จะคุมสามแค่หน้าเหมือนกัน นะครับ อันนี้เตรียมเซตระบบเพื่อรอปลูกผักนะครับ ก็จะให้ทางนักศึกษา วิทยาลัยนะครับ ก็มาทำการปลูกผัก แล้วก็ ให้ผู้ที่สนใจมาเยี่ยมชมดูระบบ Smart Farm นะครับ ว่าการใช้ระบบ Smart Farm กับการเกษตรไทยเนี่ย ของจริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมจะทำการควบคุมนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ไทยทำของเรา นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นเอง อันนี้ผมจะเปิดสังเกตว่าแต่ละวาล์วก็จะมีชื่อตั้งนะครับ สมมติว่าผมจะเปิดหาตัวพ่นหมอกหน้า ก็คือวาล์วที่สาม นะครับ วาล์วที่สาม สีแดงนะครับ เราจะใช้สีเป็นตัว บ่งบ่งบอก ถึงวาล์วต่างๆนะครับ ซึ่งมันง่ายต่อการใช้งาน ผมกดเปิดนะครับ ผมจะเปิดแบบแมนนวลก่อน เราได้ยินเสียงปั๊มทำมาแล้วครับทำงานแล้วนะครับ จากห้องปั๊ม คราวนี้เราก็มาดูพ่นหมอก นะครับ ผมปิดนะครับ ก็ จะหยุดการทำงานทันทีเลยนะครับ หยุดการทำงานทันทีเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเปิด แมนนวลนะครับ ที่ พ่นหมอกนะครับ ด้านหลังซึ่งเป็นสีฟ้านะครับ วาล์วที่สี่ นะครับ วาล์วที่สี่ โอเค มาแล้วนะครับ โอเค อันนี้ผมปิดนะครับ โอเค ก็หยุดทันที นะครับ อันนี้เราก็มาเปิดแมนนวลนะครับ ของตัว สปริงเกอร์บนแคร่บ้างนะครับ ก็เอาตัวสปริงเกอร์หน้าก่อน ก็คือเป็น วาล์วที่หนึ่งเป็นสีม่วงนะครับ ผมเปิดแล้วนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นรูปร่มนะครับ หรือระฆังคว่ำนะครับ ก็กินรัศมีหนึ่งเมตรเท่ากับความกว้างของแคร่ ความแรงของน้ำไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ก็แรงมากนะครับ เพราะว่าเรามีการคำนวณนะครับ ท่อปั๊มวาล์วให้เหมาะสมกับกับระบบ ไม่ต้องเปิดเยอะนะครับ เปิดแค่แป๊บเดียวก็ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ ก็ทำให้ประหยัดไฟ นะครับ ผมปิดแล้ว นะครับ ระบบก็ค่อนข้างตอบสนอง นะครับ เร็วมาก เพราะว่าเราใช้ Wi-Fi ของ TrueMove นะครับ ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนของเรา นะครับ แล้วก็ระบบเน็ตเรา standby ไว้ที่ตัวตู้ควบคุม มันก็จะทำให้มีความเสถียรค่อนข้างมาก นะครับผม ซึ่งระยะก็ห่าง จากโรงเรือนประมาณสามสิบเมตรนะครับ อันนี้เราจะเปิดตัวสปริงเกอร์หลังบ้างนะครับ ซึ่งสีส้ม นะครับ มาแล้วนะครับ เห็นเป็นหมอกๆมาแล้วนะครับ สามแค่หลัง โอเค ถ้าผมจะเปิดทุกระบบพร้อมกันก็ทำได้นะครับ พ่นหมอกด้วย นะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ทุกระบบทำงานพร้อมกันนะครับ โอเค ชุ่มฉ่ำนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดนะครับ ทุกระบบ ระบบเราจะใช้หลักการวาล์วสั่งปั๊มนะครับ นั้นก็ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องของการเปิดปั๊มนะครับ แล้วก็ลืมเปิดวาล์วไฟฟ้า นะครับ อันนี้ระบบจะถูกล็อกโดยโปรแกรม ให้ นะครับ โอเค ก็ระบบที่ ทดสอบไปก็เป็นระบบแบบแมนนวลนะครับ กดปิดเปิดด้วยมือนะครับ เราก็จะมีระบบแบบออโต้นะครับ ซึ่ง เราก็ เข้าไปตั้งค่าได้ นะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจนะครับ มาทดสอบใช้ระบบนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ที่ SKsmartfarmgarden นะครับ หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ เจ็ด สอง เก้า สี่ สี่ สาม นะครับ ก็ผมอาร์ตนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคน นะครับ ก็นัดกันมาล่วงหน้าก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาดูระบบ แล้วก็ผมจะนำชมระบบ แล้วก็ให้ลองทดสอบการใช้งาน นะครับ ก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเป็นไทยทำนะครับ Farming ซึ่งก็พัฒนาโดยคนไทยนะครับ ก็จะมีหน้าเมนูต่างๆ อุณหภูมิความชื้นในอากาศนะครับ มีสองจุด มีหน้าประวัตินะครับ หน้าประวัติ ก็จะมีหน้ากราฟ ซึ่งโชว์ค่าอุณหภูมิความชื้นในอากาศในดินนะครับ แบบเรียลไทม์ นะครับ ดูการทำงานได้นะครับ ว่าตอนนี้ นะครับ เท่าไหร่แล้วนะครับ ณ เวลา เก้าโมงห้าสิบสาม ความชื้นดินสอง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่ง อากาศก็มีเหมือนกันนะครับ เก้าโมงห้าสิบสี่ ความชื้นเซ็นเซอร์ อากาศ หนึ่ง สอง มีค่าเท่าไหร่ จะเก็บค่ากราฟทุกหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้คืออยู่ในหน้าต่างประวัติ ส่วนในหน้าตั้งค่า ก็จะมีเรื่องของ เอ่อ การตั้งชื่อปุ่มวาล์วที่บอกไปเบื้องต้นนั้น มาตั้งที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีประวัติในเรื่องของ เอ่อ การเก็บ นะครับ ค่า ค่า อุณหภูมิความชื้นต่างๆเนี่ยนะครับ นอกจากโชว์เป็นรูปกราฟแล้วก็จะถูก record มาในรูปแบบของ Excel นะครับ ก็จะบอกวันเดือนปีเวลา นะครับ วันที่ สิบสอง เดือน เก้าโมงนะครับ ห้าสิบแปด นะครับ อืม ค่า อุณหภูมินะครับ ที่หนึ่ง สี่สิบเอ็ด องศา อุณหภูมิที่สอง ความชื้นนะครับ โอเค ความชื้นในอากาศ สี่สิบห้า นะครับ อันนี้คือระบบจะโชว์ เราสามารถนำค่าจาก Excel เนี่ยไปใช้งานได้นะครับ ในการที่จะเป็นสูตรสำเร็จในการปลูกพืชนั้นๆนะครับ เป็นสูตรสำเร็จในการปลูกพืชนั้นๆ โอเค หรือจะเป็นความชื้นในดินนะครับ ความชื้นในดินนะครับ มีค่าความชื้นในดินที่หนึ่ง มีค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความชื้นในดินสอง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเก็บทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือว่าจะเก็บทุกกี่นาทีก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการลูกค้านะครับ ตารางตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับ ก็ถือว่าเป็น Data นะครับ ของการปลูกผัก ของเกษตรกรก็ว่าได้นะครับ ก็สามารถที่จะนำประวัตินำ log file พวกนี้ไปใช้ในการวิเคราะห์ผลในการปลูกผักในรอบต่อๆไป แล้วก็ทำเป็นสูตรสำเร็จขึ้นมานะครับ ให้ให้ให้กับเป็นผู้ที่สนใจที่จะนำสูตรสำเร็จหรือชุดคิดพวกนี้ไปไปไปปลูกหรือไปขายต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะปลูกผักชนิดนี้ที่ภาคไหนก็ตาม ก็ใช้คุมอุณหภูมิความชื้นที่เท่านี้นะครับ ก็จะทำให้ผักผลผลิตมีคุณภาพเท่ากันทุกพื้นที่นะครับ อันนี้คือความสำคัญของ log file นะครับ ของค่าเซ็นเซอร์นะครับผม นั้นก็อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นเมนูของการบันทึกข้อมูลการกิจกรรมการปลูกนะครับอออนไลน์นะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับ Farming นะครับ Agrico Farm นะครับ Farming ก็ถ้าใครสนใจอยากทดลองใช้ก็ติดต่อมานะครับผม โอเค วันนี้ SKsmartfarmgarden ก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ